สวัสดีครับคลิปแรกของวันนี้ครับคลิปแรกครับ คลิปแรกของวันนี้ครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับครับจริงไหม
ทับทิม อันนี้เราเจอหมูน้อยนะหมูน้อย ไม่ใช่ครับอันนี้ทับทิมครับ หมูน้อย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  อีนะ เดี๋ยวเพิ่ง เฮ้ยหมูน้อยครับน่ารักมาก เฮ้ยมันน่ารักอ่ะ หมูน้อยเข้ากล้องหน่อยเร็ววิวหมูน้อยไหนล่ะ โอ้น้อยครับ มันไปไหนแล้วอ่ะ
ถ้าหมานี่หายนะคืนนี้
มันไปแล้วหมูน้อยน่ารัก ครับสำหรับคลิปนี้ครับเราพาคิดถึงน้องแก้วมาก หมูน้อยหมูน้อยอย่ามีกระเตาแก๊สสิลูกมาดิ หมูน้อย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  มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยไปแล้วครับ นี่อีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้ว <laughs> มันเขี้ยว